ผู้ชมคะกรณีแพทย์หญิงไปแจ้งความว่าถูกต่างชาติทำร้ายร่างกายเธอด้วยข้อกล่าวอ้างที่ว่าเธอไปบุกรุกคือไปเหยียบบันไดตรงวิลล่าของเขา
ครับ
ตอนนี้บานปลายไปใหญ่โตนะบันไดนั้นนะคะสรุปแล้วนะคะรุกล้ำชายหาดสาธารณะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ตั้งกรรมการสอบชาวต่างชาติในภาพรวมทั้งหมดในภูเก็ตเพราะเริ่มมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอาจไปถึงขั้นเพิกถอนการเข้ามาอยู่อาศัยนะ
เลยเถิดมาก
เลยเถิดไปไกลมากๆขณะที่แพทย์หญิงกับคุณพ่อก็คือบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องทำลายร่างกายแล้วแต่กู้ศักดิ์ศรีคนไทยมาเหยียดคนไทยได้ยังไงท่านผู้ชมย้อนไปดูต้นเรื่องก่อนนะคะก็คือโพสต์ Facebook ของแพทย์หญิงท่านนี้นะคะชื่อแพทย์หญิงธารดาวค่ะท่านเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปประจำคลินิกโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งของภูเก็ตค่ะโพสต์เหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นในคืนวันมาฆบูชา 24 กุมภาพันธ์ประมาณทุ่มครึ่งเธอบอกว่าเธอไปทานข้าวกับเพื่อนผู้หญิงที่เป็นหมอด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวบริเวณยามูแหลมยามูหลังจากนั้นทานอาหารเสร็จเนื่องจากว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงก็เลยชวนกันไปดูดวงจันทร์ที่หาดสาธารณะใกล้บ้านบริเวณเคปยามูเธอบอกว่าปกติเธอไปเดินเที่ยวบ่อยเพราะเป็นหาดที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดและค่อนข้างปลอดภัยเดินดูดวงจันทร์กันสักพักเมื่อยก็เลยไปนั่งพักตรงบันไดที่ปลูกลงมาบริเวณชายหาดต่อจากวิลล่าหมายเลข 23 โดยที่เธออธิบายการนั่งของเธอที่บันไดว่า นั่งอยู่ที่บันไดของชายหาดโดยที่เท้ายังจุ่มอยู่ที่พื้นทรายนะคะนี่คือในโพสต์แต่ต่อมาเนี่ยเธอมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมภายหลังเธอก็บอกว่าเธอนั่งที่บันไดขั้นสุดท้ายมันมีทั้งหมด4ขั้นนะท่านผู้ชมเธอบอกนั่งบันไดขั้นสุดท้ายเท้ายังจุ่มอยู่ที่พื้นทราย แล้วระหว่างนั้นค่ะปรากฏว่ามีคนเข้ามาจากด้านหลังและเธอรู้สึกได้ถึงหน้าแข้งที่กระหน่ำเตะลงมาที่กลางหลังจากชายชาวต่างชาติตัวใหญ่น้ำหนักราว100 กิโลกรัมหลังจากนั้นชายชาวต่างชาติก็สบถคำด่าหยาบออกมาสารพัด โดยสรุปนะคะหลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอไปขอความช่วยเหลือจากรปภ. คราวนี้ภรรยาของชายต่างชาติออกมาพร้อมแผงสร้อยเพชรเม็ดโต นี่คือสิ่งที่เธอเขียนบรรยายใน Facebook แล้วภรรยาชาวไทยก็ด่าว่านี่อีจุดจุดจุดสองตัวนี้มานั่งอยู่หน้าบ้านกู พวกมึงรู้ไหมต่อให้พวกกูยิงพวกมึงตายกูก็ไม่ผิดเพราะลูกกูเป็นตำรวจและรู้จักนายตำรวจใหญ่ของภูเก็ตกูจะเอาพวกมึงเข้าคุกให้ได้กูจะโทรหาท่านรองเดี๋ยวนี้ แล้ว ภรรยาชายชาวต่างชาติก็โทรหาตำรวจใหญ่ที่เธอกล่าวอ้างหลังจากนั้น15 นาทีมีตำรวจมาจริงๆค่ะ
ครับ
ตำรวจมา2 คนพอตำรวจไปเจรจากับคุณหมอไปเจรจากับชายชาวต่างชาติเธอก็ได้ยินเสียงชายชาวต่างชาติพูดขึ้นมาว่าอ้าว you เป็น local เหรอ เป็นคนไทยท้องถิ่นเหรอในทำนองว่าเป็นแค่คนไทยท้องถิ่นเหรอ รู้ไหมฉันไม่ได้จ่ายค่าเช่าวิลล่าเดือนละล้านบาทมาให้พวกมึงนั่งหน้าบ้านกู หลังจากนั้นตำรวจก็เดินมาพูดกับคุณหมอว่าตอนนี้ผิดกันทั้งสองฝ่ายนะ ฝ่ายคุณหมอเป็นผู้บุกรุกโทษหนักกว่าเขานะคุณหมอเนี่ยต้องติดคุก4 ปีนะถ้าจะดำเนินคดีกันแต่ฝ่ายเขาอะตำรวจใช้คำว่าแค่ทำร้ายร่างกาย จ่ายเงินก็จบ คุณหมอบอกช็อกอีก ตำรวจเลยบอกเคลียร์กันไหมจะได้ไม่ต้องถึงโรงพักเพราะถ้าเคลียร์คุณหมอติดคุก4 ปีนะ คุณหมอบอกงั้นเคลียร์ก็ได้มี3ทางเลือกให้เลือก 1. ต่างคนต่างขอโทษแล้วจบ 2. ต่างคนต่างไม่ขอโทษแล้วก็จบ 3. ไปคุยที่โรงพัก ฝั่งนู้นบอกมาว่า ฝั่งคุณหมอเนี่ยจะไปขอโทษฝรั่งก็ได้นะ แต่ฝรั่งจะไม่ขอโทษคุณหมอและคุณหมอต้องติดคุก ก็เลยแยกย้ายค่ะ
ครับ
ไม่มีการขอโทษกันคุณหมอก็ไปแจ้งความที่สภ.ถลางหลังจากนั้นเมื่อแจ้งความคุณหมอก็ได้ทราบชื่อของชาวต่างชาติคือเขาก็เป็นคนดังอะค่ะคุณหมอบอกก็ช็อกอีกเหมือนกันเพราะเขาเป็นชายชาวสวิสที่ทำปางช้างในพื้นที่เคลมว่าเขาจะปกป้องดูแลช้างและไม่ทำร้ายช้างแต่เขาทำร้ายผู้หญิงค่ะ ท่านผู้ชมต่อมานะคะทางชายชาวต่างชาติท่านนี้นะคะก็คือคุณเดวิด พร้อมกับทนายความค่ะไปชี้แจงที่โรงพักสภ.ถลางให้หลังจากที่คุณหมอเข้าแจ้งความ หนึ่งในหลักฐานที่เอาเข้าแจ้งความเนี่ยคุณเดวิดมีคลิปที่คุณเดวิดถ่ายเอาไว้ ในขณะเกิดเหตุ
อืม
ที่คุณเดวิดอ้างว่า ไม่ได้เตะ
อืม
คุณเดวิดสะดุดล้มแล้วบังเอิญว่าปลายเท้ามาโดนที่หลังของคุณหมอทานดาว
สะดุดล้ม
สะดุดล้มปลายเท้ามาโดนแต่คุณเดวิดไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะอ้างว่าเป็นหลักฐานทางคดีส่วนทนายก็บอกว่าคุณเดวิดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากขอโทษที่เท้าไปถูกคู่กรณีขอยืนยันว่าเป็นการสะดุดล้มแล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆทั้งสองฝ่ายรู้กันดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันคืออะไรทางคุณเดวิดก็ยืนยันว่าแค่สะดุดล้มเท่านั้นส่วนสาเหตุที่ต้องออกไปปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะก่อนหน้านี้เคยมีคนอื่นเข้ามาในบริเวณวิลล่านี้ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนับได้ว่าเป็นการบุกรุกลองฟังเสียงช่วงเมื่อคืนนี้สักหน่อยนะคะ
ผมเองพอเห็น
อยากให้พูดถึงกรณีที่เกิดที่เขามีการกล่าวหาว่าทางคุณเดวิดเนี่ยไปเตะเขาตอนจังหวะที่คุณหมอนั่งอยู่ อันนี้เป็นยังไงบ้างอยากให้ชี้แจงนิดนึงครับ
The news staff asking like what is the situation that the other party they said like you attack her or you kick her.
This was an absolute accident. I stumbled, I walked to her, I stumbled to the stairs. And I come with my foot to her back, but it was never my intention.
ก็ทางคุณเดวิดเนี่ยแกแจ้งแก บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกเนี่ยไม่ได้ไปเตะกับทางฝ่ายนู้น แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นแค่การสะดุดล้ม ซึ่งทางแกเนี่ยก็ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปเตะเขาหรือคือจริงๆไม่ได้มีการเตะฮะมันจะบอกว่าจริงๆในส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นทนายความของทางคุณเดวิดด้วย แล้วก็ได้สอบข้อเท็จจริงกับทางคุณเดวิดเนี่ยมาพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้เห็นพยานหลักฐาน ซึ่งคุณเดวิดเนี่ยเขาก็มี ภาพมีคลิปอะไรต่างๆเนี่ยที่สามารถที่จะชี้แจงให้กับทางส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงทาง ตำรวจที่ถ้าเกิดเขาจะดำเนินคดีกับคุณเดวิดเนี่ยเขาก็มีการเตรียมหลักฐานในส่วนนี้ไว้แล้ว
นั่นล่ะค่ะ ยืนยันว่าสะดุดล้มเขามีคลิปแต่ไม่ให้ผู้สื่อข่าวดูขณะที่เมื่อเช้านี้นะคะรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้สัมภาษณ์คุณหมอทานดาวหรือว่าหมอปลายค่ะยืนยันว่าเธอถูกเตะ เธอถูกเตะแน่นอนเพราะว่าอย่างแรกคุณหมอปลายบอกว่า
อยู่แล้วอะค่ะ มันจะเป็นทางไผ่
ถ้าเป็นการสะดุดล้มอะ
ไผ่
อืม
สิ่งที่คนเราจะทำหลังจากสะดุดล้มคืออะไร
ไปอะค่ะ
เข้าไปในพื้นที่นั้นได้ยังไงมัน
เขาต้องขอโทษใช่ไหม
ครับ
มีอะไร
แต่นี่เขาด่าค่ะ
ที่จะยอมรับว่า
เขาด่าหมอปลายกับเพื่อน
คือหนูคิดว่าถ้ากล้าทำก็ต้องกล้ารับอะค่ะ
ฉะนั้นก็ไม่ใช่การสะดุดล้มไหมสองหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยคุณหมอปลายโทรตามแฟนหนุ่มซึ่งเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะมาที่เกิดเหตุแล้วแฟนหนุ่มของคุณหมอปลายก็ไปถามชายชาวต่างชาติผู้ก่อเหตุว่าไปเตะผู้หญิงทำไมปรากฏว่าชายชาวต่างชาติผู้ก่อเหตุบอกว่าถ้าเป็นยูอ่ะไอจะทำมากกว่าเตะอีกนะแต่สำหรับเธออ่ะไอแค่เตะเบาๆเองอ้าวก็ยอมรับแล้วนี่
ตอนนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาแค่ลื่นใช่ไหมคะแต่ว่าคือตอนหลังแฟนหนูมาตอนหลังอะค่ะ
อืม อืม
แฟนหนูเป็นผู้ชายแกก็ถามว่าแล้วทำไมต้องไปเตะผู้หญิงด้วย
อืม
แล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็เลยพูดกับแฟนหนูว่าอ๋อ if it was you it was not only just a kick and it's to her it's just the easy kick แกบอกว่าคือเนี่ยถ้าเป็นแกฉันจะไม่ได้แค่เตะแน่นอนฉันจะทำอย่างอื่นอีกแล้วก็แค่ผู้หญิงคนนั้นนะคะแค่เตะเบาๆเองนะอะไรเงี้ยค่ะคือหนูว่าถ้าลื่นล้มไม่น่าจะบอกว่าเตะหนูไม่น่าจะยอมรับว่าเตะหนูอะ
คือตอนที่เรารู้สึกว่ามาปักอยู่ข้างหลังเนี่ย หลังจากนั้นลุกขึ้นมาเขาก็ด่าเลยใช่ไหมฝรั่งคนนี้
ค่ะ เขาด่าเลยค่ะเขาไม่พูดอะไรสักคำเลยค่ะพี่ยุทธ
คุณหมอปลายยังบอกด้วยนะคะว่าเธอ เดินลงไปที่จุดนี้คือมันมีคนตั้งคำถามว่า ตรงนี้มันไม่มีจุดทางลงหาดนอกจากจะต้องผ่านวิลล่าของชายชาวต่างชาติคนนี้หรือเปล่า
เออ
คุณหมอบอกไม่ใช่
เออ
จริงๆแล้วมันมีทางลงชายหาดสาธารณะที่เป็นป่าไผ่
อ๋อ
แล้วบอกคนแถวนั้นเขารู้กันชาวประมงเขาก็ลงหาดด้วยช่องทางนี้แหละป่าไผ่นี่ภาพนี้ยืนยันว่าเธอเดินลงไปผ่านป่าไผ่ไปแบบนี้และก็ยืนยันว่าตรงนั้นเป็นหาดสาธารณะยืนยันด้วยว่าตอนเกิดเหตุเธอเท้ายังจุ่มอยู่ในพื้นทรายและตัวนั่งอยู่บนขั้นบันไดขั้นล่างสุด
นี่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  อืม
แต่ ที่ชายชาวต่างชาติเขาบอกว่าเขามีป้ายปักอยู่นะ
อืม
ตรงข้างๆกับบันไดขั้นล่างสุดว่า no trespassing ก็คือห้ามผ่านเธอบอกเธอยอมรับตอนนั้นเธอไม่เห็นมันมืด แต่เธอก็ไม่ได้ผ่านวิลล่าขึ้นไปอ่ะ คือเดินมาท่านผู้ชมนึกภาพนะเดินจากชายหาดมา
แล้วก็มาแมะอยู่ตรงบันไดขั้นแรก
มันนั่งแหมะอยู่บันไดตรงขั้นสุดท้ายตรงนี้ไม่ได้ผ่านขึ้นไปนี่
อ่า
มีป้ายอะไรไหมเรามาดูทีหลังเนี่ยหรือก่อนหน้านั้นเห็นไหม
ก่อนหน้านั้นไม่เห็นป้ายค่ะ
อืมอืม
เพราะมันมืดด้วยแล้วก็สักพักลุงฝรั่งคนนั้นแกก็มาชี้ว่าเนี่ยตรงบันไดบ้านขั้นสุดท้ายว่ามันมีป้ายอยู่อยู่มองไม่เห็นหรอหรืออยู่อ่านป้ายไม่ออกหรออะไรเงี้ยค่ะคือหนูมันมองไม่เห็นป้ายจริงๆค่ะตอนแรกแล้วก็คิดว่ามันเป็นบันไดสาธารณะ
อ่า อืมอืมอืม
ลงมาที่ชายหาด
ครับครับ
หนูไม่ได้มีเจตนาบุกรุกใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ป้ายเขียนว่ายังไงฮะ
No trespass ค่ะ
อืมซึ่งก็คือ
ก็คือห้ามเดินผ่าน
ทำไมห้ามเดินผ่าน
แล้วก็หนูไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนนะคะไม่ได้เดินไปที่วิลล่าอะไรก็เลยนั่งอยู่บันไดขั้นสุดท้ายค่ะ
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่คือป้ายค่ะอยู่ที่ขั้นบันไดขั้นสุดท้ายนะคะ เนี่ยทีมงานลองเพย์ภาพเคลื่อนไหวอีกทีนึงจากตรงบันไดที่แพนไปนี่ตรงนี้ชายหาดนี่จากบันไดเห็นไหมคะ แล้วแพนไปนี่ชายหาดเธอบอกเธอเดินอ้อมมาอย่างนั้นอ้อมมาจากทางชายหาด แล้วก็มานั่งแตะอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้ายไม่ได้ผ่านวิลล่าขึ้นไปคือพูดง่ายๆไม่ได้เดินขึ้นบันไดไปอ่ะ แต่จริงๆบันไดตอนนี้ก็กลายเป็นว่าบุกรุกที่สาธารณะไปแล้วด้วยนะ อ้าวทีนี้ท่านผู้ชมเมื่อช่วงเช้าค่ะคุณหมอทานดาวก็ไปพบตำรวจสภ.ถลางให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะไปพร้อมกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่ตามเธอไปในที่เกิดเหตุหลังจากที่เธอโทรเรียกด้วยแล้วก็มีทนายความส่วนตัวแล้วก็มีคุณพ่อเนี่ยเป็นนักวิชาการนะคะชื่อคุณเกษมจันนำ
ครับโอเคครับ
โดยรวมนะ ทั้งคุณหมอปาย
คิดว่าน่าจะได้รับคำแนะนำจาก
ทั้งคุณพ่อบอกว่า
ทาง
เป็นการสู้เพื่อกู้ศักดิ์ศรีคนไทย
ราชการ เกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่
รับไม่ได้กับประโยคที่เขาบอกว่า
ใช้ทฤษฎีของ
คนไทยอยากขอโทษเราก็ได้นะ
ฟูโก
แต่เราไม่ขอโทษหรอกฝรั่งจะไม่ขอโทษคนไทยและคนไทยต้องติดคุก
เป็น ทฤษฎีทางสังคม
ครั้งนี้ทำเพื่อศักดิ์ศรีคนไทย
ที่กำลังจะแปลงให้ น้องหมอเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้รับคำแนะนำจากราชการ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยอันนี้มันใช้ทฤษฎีของฟูโกทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ของฝรั่งเศสกำลังจะแปลงให้น้องหมอเนี่ยเป็นคนวิกลจริตซึ่งผมว่าเรื่องนี้มันเลอะเทอะมากเพราะถ้าตำรวจทำหรือไปแนะนำทนายความเนี่ยอย่าทำอย่างนี้เนี่ยกำลังทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้น้องเขาแต่งแล้วมีเกิดความสับสนนะแต่ผมก็บอกน้องก็ว่าเราพูดไปตามข้อเท็จจริงผมฝากตำรวจนะครับอย่าไปเข้าข้างคนผิด อย่าทำตัวเป็น เห็บเกาะหมา พอมันร้อนเสร็จเนี่ยเราเห็บกระโดดเนี่ยตำรวจอย่างนี้อย่าไปทำไอ้อย่างนี้พวกโจร ตำรวจที่ไปนะผมก็เข้าใจตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยมีคนสั่งให้ไปเขาก็ต้องไปทั้งทีนี้เราไม่ติดใจกับตำรวจผู้น้อยสองคนที่ไปนะผมว่าไอ้คนที่ยังไม่สำนึกเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจนะแล้วฝ่ายยุติธรรมเนี่ยควรสำนึกคุณต้องปกป้องคนที่เป็นพลเมืองของคนไทยไม่ใช่คนปกป้องพลเมืองที่เป็นต่างด้าวเพราะคุณอาจจะมีประโยชน์ผมไม่ได้กล่าวหาว่ามีประโยชน์นะอาจจะเนี่ยเพราะมันมีข้อพิรุธหลายอย่าง แล้วคุณกำลังทำตัวเป็นไม่ใช่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคุณกำลังทำตัวเป็น ผู้พิทักษ์ทรราชผมคิดว่าไม่ควรทำอย่างนั้นถ้าเรากลับคำเนี่ยมันก็จะกลายเห็นว่าเห็นไหม หมอเนี่ย กับคุณพ่อเนี่ยซึ่งเป็นนักวิชาการเนี่ยต้องการสร้างหิวแสงผมไม่ต้องหิวแสงเลยครับเพราะคุณไปคีย์ขึ้นมาใน Google ได้ทั้งภาษาไทยมาทั้งภาษาอังกฤษเกษมจันดำมันจะขึ้นเพื่อคนไทยเนี่ยขอโทษฝรั่งได้แต่ฝรั่งเนี่ยไม่ขอโทษ คนไทยคนภูเก็ตอยู่คนไทยอยู่เดินชายหาดก็ไม่ได้ไม่ต่างอะไรกับพวกลิงอ่ะมันถูกผลักไปอยู่หลังเซเว่นหลังทิวมะพร้าวเราต้องการ การทำคดีที่ตรงไปตรงมาผมก็มาแค่เป็นเพื่อนเพราะลูกกลัวถูกข่มขู่ไม่ต้องมาข่มขู่เลย กับผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก ใช้ไม้ไผ่พุกเนี่ยเพราะเอาเฉยๆเนี่ยผมก็ตายแล้ว
กลัวเรื่องการแทรกแซงคดีไหมครับเทพอะไรเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรครับจะแทรกแซงถ้ายินดีจะให้แทรกแซงอย่างไรต่างๆเราก็มีข้อมูลส่วนนี้อยู่ก็เอาเลยครับ
หนูรู้สึกว่าไม่ควรมีใครมาได้รับการโดนเหยียดแบบนี้ค่ะ อีกอย่างเขาเป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทย มาหากินกับคนไทยทำงานอยู่ในประเทศไทยอยู่พื้นแผ่นดินไทย คุณไม่ควรเหยียดใครว่าใครเป็น local คุณควรจะ respect เขามากกว่า
ตรงนี้จากที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นการแค่ลื่นล้ม อะไรอย่างเงี้ยเราคิดเห็นยังไงเรา
หนูขอถามพี่กลับแล้วกันนะคะ ว่าถ้าพี่ลื่นล้มพี่จะทำไงคะ
อืม
หนูก็เลยคิดว่าหนูน่าจะยืนยันเต็มที่ ว่าจะเอาความถึงที่สุดค่ะคือหนูรู้สึกว่าหนูน่าจะ
ว่ามีอะไรไหมคะ
traumatize มากกว่า เพราะหนูเป็นคนถูกกระทำใช่ไหมคะ มีความเครียด มีความกังวล แล้วก็คือก็คิดว่าตัวเองน่าจะเครียดอยู่ระดับหนึ่งอะค่ะ เพราะหนูก็กลัวด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็ back เขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีเงินเยอะ หนูเป็นแค่หมอ ตัวเล็กๆคนนึงอะไรเงี้ยค่ะ คือหนูกลัวว่าหนูจะคือหนูอยากให้กฎหมาย แล้วก็ความยุติธรรม แล้วก็ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือหนู ให้หนูได้รับความยุติธรรมที่คนไทยคนหนึ่งควรจะได้อะค่ะ
ท่านผู้ชมเรื่องถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและผู้ว่าภูเก็ตแล้ว
ครับ
ท่านผู้การส่งรองผู้การมาเลยนะคะพันตำรวจเอกภาสกรสนธิกุลมาควบคุมดูแลการสอบสวนวันนี้ค่ะที่คุณหมอเข้าพบค่ะท่านรองผู้การมาเองแล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความประพฤติของชาวต่างชาติที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยมีตม.ภูเก็ตไปเป็นเลขาจริงๆไม่ใช่แค่เคสนี้ค่ะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาลักษณะคือเริ่มมีชาวต่างชาติบางคนประพฤติตนไม่เหมาะสมถ้าเข้าข่ายเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้จะเพิกถอนหนังสือเดินทางเพิกถอนการอยู่อาศัยได้ด้วยนะคะขณะที่คุณหมอปลายค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกรอบหลังเข้าให้ปากคำบอกว่า วันนี้พอมาก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าตอนแรกกังวลว่าตำรวจจะเข้าข้างเขาใช่ไหมเพราะเขาเคลมเลยว่าโอ้เดี๋ยวโทรหาผู้ รองไหนไม่รู้
อืม
แต่วันนี้รองผู้การมาแล้วรองผู้การจังหวัด ก็ท่านก็ดูเป็นกลางตำรวจที่ไปพบวันนี้ดูเป็นกลางไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ก็ยังกังวลว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบด้วยความยุติธรรมจริงๆหรือเปล่า
ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะทุกแรงกำลังใจทั้งคนภูเก็ตแล้วก็คนไทยทั่วประเทศหรือว่าเป็นทั่วโลกอะไรเงี้ยค่ะที่ว่าเหมือนให้ความสนใจในคดีนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจหนูขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอให้หนูได้แบบรับความยุติธรรมจริงๆด้วย
ยังกังวลอยู่ไหมตอนนี้กังวลเรื่องอะไรบ้าง
ก็ยังกังวลว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ค่ะมันจะจบด้วยความยุติธรรมจริงๆไหมหรือว่ามันจะมีการแทรกแซงอะไรหรือเปล่าตอนหลังอะไรเงี้ยค่ะเพราะอีกฝ่ายรู้เป็นคนที่มีอิทธิพลอะไรเงี้ยค่ะ
ท่านผู้ชมคะและที่ชัดเจนแล้วอย่างหนึ่งไอ้คดีอาญาทำร้ายร่างกายก็ว่ากันไปนะ
ครับ
แต่ที่ชัดเจนแล้วคือบันไดลงหาดของวิลล่าหรูหมายเลข 23 ผิดกฎหมายค่ะวันนี้นายอำเภอถลางคุณไพโรจน์ศรีละมุนพร้อมด้วยที่ดินจังหวัดภูเก็ตและนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าคลอกคุณปัญญาสัมภารัตน์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบันไดจุดนี้ปรากฏว่าเอกสารบริเวณนี้นะคะเอกสารเอาวิลล่าอย่างเงี้ยวิลล่าเนี่ยไม่ได้เป็นโฉนดนะเป็นนส.3 กและที่ผ่านมาเจ้าของวิลล่าเคยนำชี้เพื่อขอออกโฉนดแนวที่นำชี้คือถึงบันไดขั้นที่1อ่ะกราฟิกมาถึงแค่บันไดขั้นที่1ค่ะที่เป็นสีเหลืองตามกราฟิกอ่ะ
2 3 4ไม่ใช่เป็นพื้นที่สาธารณะ
ชายหาดสาธารณะล้วนๆขั้นที่2ที่3ที่4เนี่ยเพราะฉะนั้น จะรื้อบันไดขั้นที่2 3 4ภายใน3วัน ย้ำอีกทีว่าจุดเกิดเหตุถ้าเป็นไปตามที่คุณหมอบอกมันอยู่ขั้นที่4อ่ะ
อืม
พื้นที่สาธารณะถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นก็ไม่เข้าข่ายบุกรุกใช่ไหมคะ หรือยังไงผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดภูเก็ตยังไปตรวจสอบทางเข้าออกบริเวณชายหาดยามูค่ะบอกว่ามันมีทางเข้าออกทางเดียวจริงๆดูภาพก็คือป่าไผ่อะที่คุณหมอบอกว่าคุณหมอใช้เดินอะ
ใช่ คนแถวนั้นก็รู้ว่าเป็นป่าไผ่
คนแถวนั้นก็รู้ว่าต้องเดินผ่านป่าไผ่เป็นทางเข้าออกทางลงหาดทางเดียวของหาดยามู
ไม่ต้องผ่านวิลล่าผ่านป่าไผ่นี่แหละ
ใช่อันนั้นประเด็นหนึ่งคือมีทางเข้าออกแต่คนท้องถิ่นนะคะพี่ไก่จะลงหาดเนี่ย ผ่านทางป่าไผ่ทางเดียวเท่านั้นนะ
อืม
นอกนั้นนายทุนซื้อทำโรงแรมแทบทั้งหมดชาวต่างชาติสมมติซื้อวิลล่าก็ลงหาดได้เองแต่คนท้องที่ลงได้แค่ตรงนี้เท่านั้น
ใช่
อีกประเด็นหนึ่งที่มีคนตั้งคำถามเรื่องมูลนิธิเกี่ยวกับการช่วยเหลือดูแลรักษาช้างของคุณเดวิดนะคะทางเจ้าหน้าที่อำเภอถลางชี้แจงว่าขออนุญาตจากนายทะเบียนจัดตั้งอย่างถูกต้องนะคะ
อืม
อ่ะอีกสักนิดนึงหลายคนอยากรู้จักคุณพ่อคุณหมอ
ใช่ใช่
อาจารย์เกษมจันดำ
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆใช่ไหม
ท่านอ้างอิงอะไรนะ
ทฤษฎีอะไรบอกว่าเนี่ยมีความพยายามจะเหมือนมาปั่นว่าคุณหมอปลายวิกลจริตตูนยังไม่รู้จักทฤษฎีที่อาจารย์
ฟาโคตอะไร
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือบางช่วงก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย racism อันนี้เราพอเข้าใจ
อืมเหยียด
เหยียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือท่านเป็นนักวิชาการนะคะเป็นผู้รอบรู้ด้านมนุษยวิทยาชาติพันธุ์และสิทธิมนุษยชนเป็นนักเขียนชื่อดังเลยค่ะนามปากกาทัตธาดาแล้วตอนสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวการเมืองและต่อต้านระบบที่ล้าหลังท่านผู้ชมอย่ารู้จักคุณพ่ออย่างที่คุณพ่อบอก search คำว่าเกษมจันดำในเน็ตขึ้นมาเต็มเลย
อืม เจอตัวจริงฝรั่งเจอตัวจริงให้เวลากับเรื่องนี้คุณผู้ชมสนใจกันมากเลย
<laughs>